หมดไป ด้วยเดชเดชาบารมีขององค์หลวงพ่อเพชร ทำให้ผู้นั้นมีแต่ความโชคดี หมดทุกโศกโรคภัยทั้งปวง เมื่อสำเร็จดังปรารถนาแล้ว ต่างก็นำเครื่องสักการะบูชา เช่น หัวหมู เป็ด ไก่
เอ้าตรงนี้สวย
ไข่ ขนม ผลไม้
มันสวย
หรือการแสดงลิเก
นี่ตรงนี้ข้างในนี่ตรงนี้
ไปบูชาแด่องค์หลวงพ่อเพชร
สวยเนี่ยเดี๋ยวไฟไหลตรงนี้
ที่พระอุโบสถ
ไม่ไม่เดินแล้ว มันสวยตรงเนี้ยเนี่ยไฟมันไหลตรงนี้
ด้วยเหตุนี้เอง
ก็ไปบอกเขาไงเราว่าไฟมันไหลตรงนี้
จึงทำให้กลิ่นธูปและควันเทียน
เนี่ยไฟมันไหลตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมาไหลตรงนี้ไง
ยังคงอบอวลอยู่ตลอดเวลา ชาวพิจิตร ต่างให้ความเคารพนับถืออย่างสูง ต่อองค์หลวงพ่อเพชร และเป็นมิ่งขวัญ ศูนย์รวมดวงใจ
มันเห็นแต่มันไม่สวยเท่าตรงนี้เดี๋ยวคอยดูดิ
ของชาวพิจิตร
เนี่ยไฟไหลตรงหน้าเลยเห็นไหม เดี๋ยวมันไหลตรงหน้าเลย
มีตำนานเล่าขานกัน ถึงองค์หลวงพ่อเพชรมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาลว่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ได้เกิดกบฏจอมทองเมืองเชียงใหม่ขึ้น จารบุรุษ จึงได้ส่งสารไปถวายเจ้าเมืองกรุงศรีอยุธยาให้ทรงทราบ
ถ้าไฟไหลอะตรงเนี้ยจะสวยสุดมุมเนี้ย
พระองค์ จึงได้ส่งกองทัพ
พี่เชียนน่าจะมาตรงนี้
ไปปราบกบฏจอมทอง
ตรงนี้สวยกว่า
เมื่อกองทัพได้รับพระบัญชาแล้ว จึงได้ยาตราทัพมาตามลำดับจนถึงเมืองพิจิตร ซึ่งเป็นเวลาพลบค่ำพอดี แม่ทัพจึงได้สั่งให้หยุดพักรีพลที่เมืองพิจิตร ฝ่ายเจ้าเมืองพิจิตร ได้ให้การต้อนรับปฏิสันถานกองทัพแห่งกรุงศรีเป็นอย่างดี